ในสองตอนก่อนหน้าเนี่ยเราได้คุยเรื่องหนึ่งที่สำคัญไปเลยก็คือ เราคุยกันไปว่า ส่วนที่เป็นเนื้อหาของ DPA มันน่าจะประมาณใดบ้างนะครับก็อยากจะสรุปให้ฟังสักนิดนึงว่าไอ้ตัว DPA เนี่ยมันเป็น สัญญาหรือว่าข้อตกลงอันนึงอ่ะที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องทำเรียกว่าบังคับทำเลยอ่ะกับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราเรียกมันว่า ข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล นะครับซึ่ง เนื่องจากว่าทางหน่วยงานที่เขากำกับดูแลคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันยังไม่มีประกาศ เกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบ ของตัว agreement อันนี้ออกมานะครับดังนั้นเนี่ยผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายท่านก็แนะนำ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่าเราก็ดูแบบสัญญาทั่วไปนี่แหละ แล้วเอามาปรับใช้กันนะครับไอ้แบบสัญญาทั่วไปเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นจากการที่จะต้องมี ข้อความเบื้องต้นเกี่ยวกับสัญญาก่อนนะครับก็มีชื่อสัญญามีสถานที่มีชื่อคู่สัญญานะครับ มีที่อยู่ของคู่สัญญาแต่ละฝ่ายนะครับก็มีส่วนของ อารัมภบทหรือเนื้อหาเบื้องต้นที่ระบุว่าเราทำสัญญาผูกพันกันเรื่องของอะไรข้อตกลงไอ้ที่ว่าเนี่ย มันกำหนดหน้าที่ของผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรนะครับหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรนะครับเราคุยกันไปก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ในตอนที่สามเนี่ยเราก็จะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมครับว่าเราจะต้องพิจารณาในการเขียนเรื่องอะไรบ้างนะครับครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างของ DPA ที่เป็นเคสอันหนึ่งว่าเขาเขียนข้อความผูกพันกันไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าจะขอแชร์เป็นข้อความกันแล้วกันนะครับจะไม่ขอแชร์เป็นเสียงอัดแบบนี้นะครับเพราะว่าท่านอาจจะไม่สามารถที่จะ copy ข้อความเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปปรับจูนให้มันเหมาะสมได้นะครับดังนั้นก็จะแชร์ออกมาเป็น ข้อความที่อยู่ใน Facebook นะครับก็แนะนำติดตาม Facebook Practical pdpa นะครับเอาละส่วนที่ควรจะต้องพิจารณาที่จะต้องมีอยู่ใน DPA เนี่ยถัดไปเนี่ยเราเองจะต้องคุยกันให้ชัดเจนกับ Data Processor นะครับว่า ตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยซึ่งเขาอาจจะเป็นลูกค้าของเราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลก็ได้เขาอาจจะเป็นพนักงานของเราก็ได้นะครับเขาอาจจะประสานงานตรงไปกับ Data Processor เพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลอาการที่เข้าถึงเนี่ยก็จะได้แก่การเรียกดูการแก้ไขการคัดค้านการให้ลบทำลาย หรือว่าการทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลน่ะมันไม่บ่งชี้มาที่ตัวเขาเขาเรียกการทำ anonymization นะครับเขาก็อาจจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามหรือไม่ได้บอกไว้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยเวลาที่จะไปใช้สิทธิ์ตามที่กฎหมาย pdpa รองรับไว้กฎหมายเนี่ยมันมีสิทธิ์อยู่แปดตัวถูกต้องไหมครับ กฎหมายไม่ได้บอกว่าจะต้องมาทำกับตัวของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้นนะดังนั้นก็เป็นไปได้ที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะไปดีลกับผู้ประมวลผลข้อมูลที่เราว่าจ้างนะครับดังนั้นเราเองเนี่ยก็ต้องตกลงกันให้ชัดเจนว่าถ้าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลติดต่อตรงมาที่ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเพื่อขอใช้สิทธิ์ดังกล่าวตัวของผู้ประมวลผลข้อมูลนะครับก็อาจจะให้สิทธิ์แก่เจ้าของข้อมูลได้แต่ว่าจะต้องแจ้งให้เราทราบก่อนแจ้งให้เราทราบเราจะได้รู้ว่าเออมันจะต้องเป็นอะไรยังไงบ้างนะในอันที่จริงเนี่ยมันก็ควรจะต้องระบุข้อตกลงข้อสัญญากันเป็นแบบนี้นะครับมันควรจะต้องให้ชัดเจนนะครับมันควรจะต้องระบุไว้ด้วยต่อไปว่าตกลงแล้วผู้ประมวลผลข้อมูลได้เก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้ที่ไหนมาตรการที่ ควบคุมดูแลการจัดเก็บข้อมูลเป็นอย่างไรและควรจะต้องมีข้อตกลงกันเลยว่าห้ามโอนย้าย ข้อมูลที่เก็บรักษาไว้ไปอยู่ที่อื่นสมมุติว่าบอกว่าจะเก็บไว้ที่ตรงนี้ก็ต้องเก็บไว้ที่ตรงนี้เท่านั้นถ้าจะเอาไปอยู่ที่อื่นเนี่ยต้องได้รับ อนุญาตหรือความยินยอมจากเราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกิดประเด็นว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาขอใช้สิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลลบทำลายอะไรต่างๆเนี่ยมาที่เราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลอ้าวเราแท็กไปหรือเราตามไปดูไอ้เราไม่รู้ว่าตกลงย้ายข้อมูลไปไว้ที่ไหนเนี่ยอันเนี้ยต้องเขียน cover ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยในสัญญาเนี่ยหรือว่าข้อตกลงจะต้องเขียนลงมาให้ชัดๆเลยนะครับว่าผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยมีหน้าที่ในการคุ้มครองและรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลโดยวิธีการเทคนิคใดๆก็แนบต่อไว้เป็นเอกสารแนบท้ายสัญญาไปเลยมันจะได้เป็นความสบายใจของเราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลเนาะ ผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยก็จะต้องกำหนดมาตรการหรือว่าวิธีการรักษาความลับของข้อมูลดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับและถ้าปรากฏว่ามีบุคคลใดที่เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลตามสัญญาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคือแฮ็กเข้ามา breach ข้อมูลของเราเข้ามาลักษณะแบบนี้ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องแจ้งให้กับ เราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทราบโดยเร็วภายในระยะเวลาไม่เกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เกิดเหตุนะครับรวมทั้งระบุไปเลยในสัญญาให้ ผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยจะต้องระบุสาเหตุของการกระทำที่ผิดนั้นเมื่อสอบสวน วิเคราะห์สาเหตุดูแล้วก็ให้หามาตรการในการป้องกันการละเมิดดังกล่าวนะครับเพื่อให้เราอุ่นใจว่าไอ้การประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตามที่เราว่าจ้างเขาไปเนี่ยมีมาตรฐานในการปฏิบัติตามกฎหมาย pdpa อย่างชัดเจนคำถามคือทำไมต้องเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ให้แจ้งกลับมาอ้าวคือตามกฎหมายเนี่ยเราจะต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าสคสเนี่ยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับแต่ทราบเหตุไงครับ ดังนั้นเนี่ย ทางผู้ประมวลผลข้อมูลหรือว่า Data Processor เนี่ยก็ต้องแจ้งเราโดยเร็วอะครับ เราจะได้มีเวลาไปดำเนินการอะไรต่างๆต่อกันไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เรา make sure ว่าทาง Data Processor เนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆในการเก็บรักษา ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลนะครับในการป้องกันการลุกล้ำการละเมิด จากบุคคลภายนอกนะครับเป็นเทคโนโลยีที่มันโอเคซึ่งแน่นอนมันก็ต้องตามมาด้วยราคาที่มันแพงนะฮะ เราเองก็จะได้สบายใจว่าการที่จะต้องว่าจ้างบุคคลภายนอกไปดำเนินการเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรในทางลบกลับมาสู่องค์กรของเรา ซึ่งเราจะต้องรับผิดชอบเต็มๆอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมบทลงโทษนะฮะ ในกรณีที่ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาฝ่าฝืนเรียกว่าเป็นการผิดสัญญาเนี่ยมันจะส่งผลต่อสัญญาหลักหรือจะเป็นการผิดสัญญานี้นะครับก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญา ได้ทันทีและเรียกค่าเสียหายได้ด้วยเราต้องอย่าลืมนะครับว่า ถ้ามันเกิด ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลออกไปหรือมีการแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลที่เรามอบหมายให้ Data Processor เขาดูแลไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกลับมาที่ตัวเรามีความเสียหายที่เราจะต้องแบกรับนะครับดังนั้นมันก็ต้องมีสัญญาที่ผูกพันความรับผิดของ Data Processor กับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับและ ในสัญญาเองเนี่ยก็ควรจะต้องกำหนดนะครับว่าผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Processor เนี่ยจะต้องให้ความสนับสนุนเราในฐานะที่เป็น ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ในการที่จะจัดการกับเรื่องร้องเรียนใดๆ ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าสนับสนุนเราในการที่เราจะต้องไปชี้แจงกับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญในกรณีที่มันเกิดเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลที่ Data Processor ดูแลรับผิดชอบในทางการจ้างกับเราเนี่ยนะครับ มันก็ผูกพันกันไว้แบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเออพอมันเกิดปัญหาขึ้นอ้าวพี่ก็ไปคุยของพี่เองกันแล้วกันทั้งทั้งที่ข้อมูลมันอยู่ในมือของ Data Processor นะครับแน่นอนครับ เราอาจจะทำการว่าจ้าง Data Processor แบบมีกำหนดเวลาเนาะคือสองปีครั้งหนึ่งสามปีเทอมหนึ่งอย่างเงี้ยพอครบกำหนดแล้วเนี่ยเป็นไปได้ที่เราอาจจะว่าจ้าง Data Processor รายใหม่เข้ามาที่มีเทคโนโลยีดีกว่านะครับหรือว่าเนื่องจากพอร์ตของข้อมูลของเรามันเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปดูเจ้าที่มันดูมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยดังนั้นเมื่อมันหมดสัญญาไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมี ข้อสัญญาผูกพันกันไว้มีข้อตกลงระบุไว้ให้ชัดเจนว่า เมื่อหมดสัญญาไปแล้วเนี่ยตัวของ Data Processor ก็จะต้องจัดส่งข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองตัวเองคืนให้กับเราหรือว่าจะดำเนินการลบทำลายข้อมูลส่วนบุคคลในอันใดก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ได้ใช้ต่อไปนะครับหรือว่า ทางเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาขอให้ลบทำลายนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีเหตุที่เราต้องเก็บไว้ตามกฎหมายก็อย่าลืมทำข้อตกลงแบบนี้ไว้ให้ชัดเจนนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะสำหรับการที่จะต้องมาเขียนตัวร่างข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลกับ Data Processor ของเรานะครับแต่อย่างที่บอกไปเนื่องจากว่ากฎหมายก็ใหม่นะครับแนวปฏิบัติอะไรต่างๆของหน่วยงานที่กำกับดูแลก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นคำแนะนำเบื้องต้นที่ประมวลมาจากบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับเอามาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับต้องขยับที่จะทำอะไรต่างๆออกไปบ้างแล้วเพราะว่าเดือนเศษๆเท่านั้นนะครับก็จะ ได้กำหนดเวลาที่บังคับใช้กฎหมาย pdpa หลังจากที่ต่อและต่อเวลาให้ได้หายใจหายคอมาหนึ่งปีแล้วนะฮะตอนนี้ทำอะไรก็ทำออกไปก่อนแต่ระมัดระวังอย่างน้อยที่สุดให้มันสอดคล้องกับที่กฎหมายระบุไว้ถึงกฎหมายระบุไว้กว้างๆเนี่ยเราก็พยายามทำให้มันละเอียดทำให้มันเนียนๆสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะดีกว่าก็จะเป็นการระมัดระวังนะครับเป็นการใช้ความพยายามในการดำเนินการนะครับถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไปเนี่ยนะครับถ้าจะต้องโดนบทปรับเป็นโทษทางปกครองที่จะได้รับจากหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยเชื่อว่ามันก็จะเบาหรือมันอาจจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญขอให้ท่านพยายามทำเรื่องต่างๆเหล่านี้โดยสุจริตโดยความตั้งใจคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่เราจะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยให้มันเป็นไปตามกฎหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นก็แปลว่าอย่าคิดว่ามันชิวๆอ่ะอย่าคิดว่ามันง่ายๆนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าณห้วงเวลานี้เหลือเวลาอีกไม่นานที่กฎหมายจะบังคับใช้แล้วเนี่ย ตอนนี้วิทยากรเองคิวไม่ว่างกันแล้วนะครับนี่ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย ถ้าไม่ติดสถานการณ์ที่มีการติดเชื้อกันเยอะแยะมากมายในแต่ละวันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวิทยากรที่สอนเรื่องนี้หรือที่ปรึกษาเนี่ยแทบจะไม่มีคิวว่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจะหาคนมาช่วยทำยากแล้วแล้วการที่คนบุคคลในองค์กรของท่านจะช่วยกันทำเนี่ยมันก็ได้นะฮะแต่ว่าใครจะเป็นคนฟันธงว่ามันโอเคหรือไม่โอเคมันครบถ้วนหรือไม่มากน้อยเพียงใดแล้วการ implement pdpa หรือว่าทำระบบอะไรต่างๆทำเรื่องต่างๆให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย pdpa เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับมันไม่ได้คิดจะทำเดือนเดียวก็เสร็จอีกสี่สิบห้าวันสามสิบวันก็เสร็จนะครับถ้าจะเอาแบบนั้นจริงๆเนี่ยต้องทุ่มทุนสร้างจ้างที่ปรึกษามาเยอะแยะมากมายที่จะทำแล้วล่ะครับผมชวนท่านนึกเล่นๆนะครับว่าสมมติดีเดย์นะกฎหมายไม่เลื่อนเลยนะกฎหมายไม่เลื่อนเลยนะครับวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล คนหนึ่งเป็นพนักงานของเราเขาไม่ผ่านทดลองงานเขาบอกกับเราว่าพี่หนูขอใช้สิทธิตามกฎหมายหนูขอให้พี่ลบทำลายข้อมูลส่วนบุคคลของหนูออกจากระบบให้เรียบร้อยแล้วแจ้งให้หนูทราบตามกฎหมายด้วยเอาละสิเราไม่ได้ทำอ่ะแล้วปรากฏว่าเขารู้เรื่องว่าเราก็ไม่ได้ทำเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วเขาไปร้องเรียนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลท่านว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับโดยความที่เราไม่ได้เตรียมไว้เนี่ยคิดว่าหน่วยงานราชการคือสคส สำนักงานเนี่ยเขาจะยวนยวนให้กับเราไหมครับอาจจะยวนยวนก็ได้เนาะแต่ก็มันก็ต้องมีไทม์ไลน์ในการที่จะผ่อนปรนกันสักหน่อยถูกต้องไหมครับสมมติเขาให้เวลามาปรับปรุงแก้ไขภายในสิบห้าวันท่านคิดว่าจะทำเสร็จไหมล่ะให้หนึ่งเดือนก็แล้วกันท่านคิดว่าจะทำเสร็จไหมล่ะนี่คือประเด็นที่ชวนคิดเนาะ เพื่อให้ท่าน ต้องให้ความสำคัญแล้วล่ะตอนนี้คิดว่าถ้าจะเลื่อนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเขาควรจะต้องประกาศมาแล้วอะประกาศล่วงหน้ากันสักหน่อยอะนะครับแต่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรเลยนะครับทั้งที่อีกประมาณสักเดือนเศษๆเท่านั้นเองเนี่ยก็แปลว่าอย่าเพิ่งดูเบา สั่งการโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็สั่งการลงไปให้ตั้งคณะทำงานฟอร์มอะไรต่างๆกันมาได้ละต้องเริ่มหาละวิทยากรมาฝึกอบรมจะอบรมออนไลน์หรือจะยังไงก็ได้จะเป็นที่ปรึกษาแบบที่เราไป visit ท่านที่ไซต์งานก็ได้นะครับก็ตรวจทางที่ปรึกษาทางวิทยากรให้ clean ไปเลยแบบเนี้ยหรือว่ามีหนังสือรับรองการตรวจโควิดมาเลยที่มีผลเป็น negative แบบเนี้ยก็ว่ากันไปเลยนะครับเพราะถ้าจะรีรอกันแล้วถ้ามันเกิดเหตุอย่างที่ว่าขึ้นมาจริงๆเนี่ยแล้วพนักงานเอาเรื่องเอาราวอ่ะคือเขาเป็นอดีตพนักงานเราแล้วอ่ะเขาไปร้องเรียนกับหน่วยงานราชการแบบนี้ขึ้นมานะเราจะเจ็บหนักนะครับเพราะ ไอ้โทษทางปกครองเนี่ยมันมันสูงนะมันว่ากันทีหลายแสนมันว่าทีกันเป็นล้านๆอย่างเงี้ยกับเคสที่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายระวังเรื่องแบบนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ